หลังนายแทนไทย ณรงค์กูลนะคะ นักธุรกิจเจ้าของค่ายหนังแทนไทฟิล์มโปรดักชั่นจำกัด ถูกตำรวจจับกุมนะคะ คดีเปิดเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งก่อนที่จะมีคดีได้ไม่นานนะคะ แทนไทฟิล์มเนี่ยได้บวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่อง โฟร์คิง อาชีวะยุค เก้าสิบ ค่ะ โดยมีหนุ่มเป้อารักษ์นะคะ ร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วย งานนี้เป้ก็เลยขอเคลียร์ค่ะ ยืนยันว่าตนนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ตนเป็นเพียงแค่นักแสดงเท่านั้น และยังยืนยันว่ายังเล่นภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวต่อไป ไม่กังวลว่าจะมีปัญหาทีหลังนะคะ ส่วนเรื่องคดีนั้นตนก็ไม่ทราบรายละเอียดค่ะ
คือความจริงแล้วผมไม่ได้รู้เรื่องว่าอะไรยังไงเลย ผมทำงานกับทาง คุณพุทธิพงศ์แล้วก็บริษัทกำกับหนังเป็นคนดีลทั้งหมดครับ ก็เลยตอนนี้เขาก็ไปจัดการกันเรียบร้อย ผมก็เซ็นสัญญาถ่ายต่อกับทางบริษัทกำกับหนังถามว่าตกใจไหมก็ตกใจครับ แต่ว่าที่เหลือก็เป็นเรื่องของทางบริษัทเขาจัดการกันนะครับ เราไม่รู้ว่า เรื่องของข้างในเป็นยังไง สมมุติว่า
อืม
เรารับหนังเราก็คือเราคุยกับผู้กำกับโปรดิวเซอร์เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปทำอะไรกันต่อ
อืม
อ่าฮะแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปยุ่งอะไรตรงนั้นด้วยครับ
ครับอย่างที่เรารับไปแล้วอย่างเงี้ยพี่เป้คือกลัวว่าจะมีปัญหาตามมาภายหลังที่หนังถ่ายเสร็จหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมครับพี่เป้
ตอนนี้ตอนนี้ผม ถ้าจาก จากการที่ผมอ่านหนังสือเอานะครับหมายถึงว่าอ่านเป็นลายลักษณ์อักษรเอานะ
เออ
ไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืมหนังสือนี่คือ
เพราะทุกอย่างทุกอย่างเขาก็จัดการกันเรียบร้อยแล้วครับ
ระหว่างทำงานไปอย่างเงี้ยพี่เป้มันมีความกังวลไหมกับ หนังที่เราต้องถ่ายไปอย่างเงี้ยที่มันจะมีแบบข่าวแบบนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยพี่เป้ตัวพี่เป้เองกังวล
เออก็คือตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เรื่องทางกฎหมายสำเร็จแล้ว
อืม
อ่า พอสำเร็จแล้วเราก็ทำงานต่อไปไม่กังวลครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ